อาม่า ไม่ใช่ว่า
ตอบผิดของผมคืออะไร
เอาเอ้ย พูด
ตุ๊กตาแมวไอ้ซื้อให้มั่วแล้วมั่วแล้วนี่เด็กนอกคอกไปสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับผมอยู่กับเมียผมนะนี่ทุกคนถามว่าเมียผมคนไหนเมียผมคนนี้นะครับทุกคนผมจะให้เมียตอบคำถามเดาใจโค้ชนาย ถ้าเกิดตอบถูกจะได้เงินตอบถูก1ข้อได้100แต่ถ้าเกิดตอบถูก2ข้อติดกันได้200ตอบถูก3ข้อติดกันคูณไปเป็น400ตอบถูกข้อ4ติดกันเป็น800แค่นี้พอให้เยอะไม่ดีครับเดี๋ยวคุณยังไง
เท่าไหร่ จ่ายก่อนได้ไหม
ไม่ได้แต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์กับช่องโค้ชนายด้วยครับโอเคไปเอ้ยเอางี้เงินรางวัลน้อยไปเอาข้อละพัน แต่เมียถ้าเกิดเมียตบเยอะๆนี่ตายเลยนะเอาเป็นข้อละ500ดีกว่าข้อละ500บวกขึ้นไปเรื่อยลุกมานี่มาพ่อมาจุ๊บซื้อพ่อก่อนดูมาจุ๊บก่อนดูมาจุ๊บก่อนดูมานี่ครับลูกผมนะ
เขาขายของอยู่ขายอะไรนะขายอะไรนะ
ไปข้างนอกไปรอพ่อเป็นพ่อถ่ายคลิปกันเลยไปข้อที่หนึ่งไอ้ถามมา
คำถามแรกนะคะ ยายไปนั่งดูโค้ชนายต่อยครั้งแรก คนที่ต่อยกับโค้ชนายชื่ออะไรคะ
เจ๊จัดใจเดดาเดดาแล้วผมหาชื่อผมก็จำไม่ได้
ใครวะ
ตอบมา ตอบไม่ถูกนะ ไม่
นาวี
ตอบถูกได้วะตอบถูกครับนาวีนะทำไมตอบถูกอีเกิลเมืองไทยแต่ตอนนั้นไม่ใช่อีเกิลเมืองไทยคือเอ้ยตอบได้ไงวะนี่ยังคิดไม่ออกเลยข้อแรกเมียถูกครับได้ไป500
ใครอะไร
ข้อที่สองค่ะ พ่อแม่โค้ชนายเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
กูพูดอะไรยังจำไม่ได้เลย
เฮ้ยไม่ดูไม่ดูรู้ลึกแค่ไหนรู้ลึกเกี่ยวกับตัวผัวตัวเองแค่ไหน
จำไม่ได้หรอก
ตอบมาตอบมามั่วมาตอบมั่วมา
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้ จำไม่ได้
แต่ไม่ได้ก็โอเคไม่ได้ตังค์นะตอบไหมตอบมั่ว
ไม่รู้ไม่ใช่จำไม่ได้หรอก
ตอบมั่วไหมตอบมั่วไหมตอบมั่วไหม
วันที่เลยเหรอ
วันที่เอาแค่วันที่พอโอเคเมียผมไม่รู้นะครับเฉลยครับ
ไม่เอา
แม่เกิดวันที่3มีนาพ่อเกิด31มีนาค่ะ
จำมาไว้รู้วันเกิดพี่ไหมถ้าเกิดรู้ให้300ถ้าเกิดตอบถูกให้ 300 ไม่รู้ครับโอเคตัดไปตอนนี้เมียผมได้แค่500นะข้อต่อไปครับ
โอ้จะรู้อะไรหรอ
ข้อต่อไปค่ะ คลิปแรกในช่องโค้ชนายคือคลิปอะไรคะ
คือคลิปอะไรครับ
ไปเที่ยววัด
ไม่ใช่ครับตอบผิด
อ้าว
คลิปแรกของผมคืออะไรหักขึ้น
เอ้ ย คลิปที่นั่งอยู่ที่บ้านอะใช่ไหม
หักขึ้น หักขึ้นนะโอเค
นั่งเก้าอี้ม่วงๆอะจำไม่ได้
นั่นคือคลิปอะไรพอมา
1 2 3คลิปอะไร1โอ้ย
2 3โอเคตอบไม่ถูกครับผมนั่งรีวิวคลิปไอดอลไฟซีซั่นแรกงงๆเลยคลิปแรก
เห็นคลิปผมหรือยัง นั่นแหละ ผมก็ต่อยได้แค่นี้แหละ ผมไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก
คนดูโคตรเยอะ
จำไม่ได้
คำถามต่อมาครับ
ข้อต่อไปนะคะ โค้ชนายเคยไปประเทศอะไรมาบ้างคะ
คนไปประเทศอะไรมันนับได้นะ
ออสเตรเลีย
หนึ่ง อะไรต่อเขมร2 3
เขมร อังกฤษ ญี่ปุ่น
4มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม
อย่าพึ่งนะอินเดีย
ไม่พูดคำ
เอ้ยอินเดียกับเนปาลคนละประเทศใช่ไหมเออก็เนปาลนี่
มันคนละประเทศ เนปาลอินเดียก็เคยไปลง
เออก็นี่ไง
6แล้วอะไรอีก
อย่าพูดได้ไหม
TikTok TikTok TikTok
หยุดพูด
เดี๋ยวนอนรอ ตอบยัง
ไม่มีใบเหรอ
ไม่มันมีกี่ประเทศล่ะ
ผมมีเยอะ
ไม่นายอะจำได้ไหมกี่ประเทศ
ประมาณ 10นี่ยังไม่ต้องมาทำหน้าตาใส่โอเคเมียผมตอบไม่ถูกครับที่เหลือมีดูไบสิงคโปร์
รู้ได้ไงว่าเอ้ยสิงคโปร์ไปตอนไหน
จีน
เออว่ะจี
ฮ่องกงประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
ตัวเองยังตอบไม่ถูกเลย
ประมาณ10ประเทศนะที่ผมไปแล้วเมียผมตอบไม่ได้ตอนนี้เงินรางวัลแค่500ตายยังไม่ได้ค่ารถกลับบ้านเลย
ต่อไปค่ะ ของขวัญชิ้นแรกที่โค้ชนายซื้อให้คืออะไรคะ
ของขวัญชิ้นแรกคืออะไร
นายจำได้จริงเหรอ
ไม่ได้ ตอบมา
ตุ๊กตาแมว
ตุ๊กตาแมวไอ้ซื้อให้มั่วแล้วมั่วแล้วนี่แฟนผมซื้อให้ตอบผิด ตอบผิดผมก็จำไม่ได้ โอ้ย ถามต่อมา
อ่ะต้องคิดได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ซื้ออะไรไอ้ตัวนี้แพงด้วย
แพงเหรอ
แพงด้วย
มินเนี่ยนจำราคาไม่ได้ดิ
ตอบ
มินเนี่ยนก็ถูกแล้ว
ให้ครึ่งงานนะ250เป็นได้750มินเนี่ยนผมเป็นตอนนั้นผมไปดูกีฬาไก่ชนแล้วมียายคนหนึ่งเดินมานุ่มซื้อตุ๊กตาไหมพอรู้แล้ว
พวงกุญแจเหรอ
พวงกุญแจมินเนี่ยนเนอะผมซื้อ20 บาทหลังจากนั้นนะจนเลยเพราะเมียไปซื้อของที่มีลิขสิทธิ์แม่งต่อกัน 2-3 พัน 2-3 พันเองเดียวเลยคำถามต่อไป
หนังเรื่องแรกที่ไปดูด้วยกันคือเรื่องอะไร
หนังเรื่องแรกหนังเรื่องแรก ไม่ใช่
นายจำได้จริงเหรอ
คือ
เรื่องแรกเหรอ
เรื่องแรกเรื่องแรกเรื่องแรก
ไม่ได้ไหม
ไม่อันนี้ก็ไม่รู้ แล้วถ้าเกิดเมียผมตอบมาผมจะปิ้งเลยเพราะว่าหัวสมองผมมีข้อมูลอยู่แต่มันยังนึกไม่ออกใช่นึกไม่ออกติ๊กตอกติ๊กตอกตอนอยู่ปิ่นเกล้า
ไปดูตอนไหน ไอเรื่องนั้นไงเรื่องมรดกอาม่า
โมโนบอกว่าอะไร
เอาที่มันมีผีอาม่าอาม่าแกล้งตายแล้วก็ให้ลูกหลานไปดูแลศพอ่ะ
เรื่องอะไร
ไม่ใช่เนี่ยจำไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
อาม่า ไม่ใช่ว่าที่อาม่าแกล้งตายใช่ไหมแล้วก็ให้หลานไปดูถ้าใครดูดีอ่ะเขาจะให้มรดก
คือเรื่องอะไรนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้ผมไม่ใช่เลยเมียผมตอบไม่ถูกครับ
ถูก
ไม่ถูก
เรื่องอะไรอะไร
แต่มันไม่ใช่เรื่องนี้
กติกามันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบมันไม่มีความเที่ยงตรง
โอเคเมียผมตอบผิดครับคำถามต่อไป
ไม่เรื่องไหนเอาอย่าเพิ่ง
ให้250ให้250
เออ
ผมก็จำไม่ได้
เห็นไหมน่าเกลียดอ่ะ
ไม่ได้น่าเกลียดอาจจะมาทัก
คำถามต่อไปค่ะ โค้ชนายเป็นแชมป์มวยทั้งหมดกี่เส้น
เป็นน้ำมูลก็สี่เส้น
ก็เซ็น
ตอบมาด้วย ตอบมาด้วย
ไม่รวมป้องกันแชมป์
ไม่รวมป้องกันแชมป์
ต่างจังหวัดไม่เอานะ
ต่างจังหวัดไม่เอาไม่เคยเป็นต่างจังหวัดหนึ่ง
อ้อมน้อย
ออมน้อยหนึ่งเส้น
อ้อมน้อย147ลาดดำเนิน ลาดดำเนิน154
ยืนยันคำตอบ
ก็มวยรอบมวยอะไรก็ไม่มีก็น่า
ก็ยืนยันคำตอบดิโอเคยืนยันคำตอบ2เส้น
เออ
ผิดครับคุณลืมไอดอลไฟได้ไงอีกเส้นหนึ่ง ใช่ไอดอลไฟก็เป็นแชมป์ใช่ไหมได้เข็มขัดแชมป์เป็นหมด3เส้นครับทุกคน
ไว้ที่คิดว่าโค้ชนายภูมิใจมากที่สุดในชีวิต
เขาออกคลิปโคตรบ่อย
ก็ชนะวาฮิกไง
บอกมาเพราะเหตุผลอะไร
ว่าพ่อจะเลิกกินเหล้าถ้าลูกได้แชมป์อะวาฮิกแสงมรกต
โอเค คราวนี้ตอบถูกเป็นได้เงินละ 1,500 บาทครับทุกคนค่ารถได้แค่คนเดียวเลย
เอาไม่ใช่ 2,000เหรอ2,000ใช่ไหม
1,500 บาท
2,000ใช่ไหม
อย่ามาเถียงตอบ
ต่อไปค่ะ ชื่อเล่นโค้ชนายที่พ่อแม่ตั้งให้ชื่ออะไรคะ
อะไร
กบ
ไม่ใช่
อรัญญา
โอเคตอบแล้วตอบคำถามผิดเพราะเกิดเมียผมตอบถูกผมจะมีคำถามอีกต่อไปคืออันที่ปู่เรียกคืออะไรเมียผมตอบแล้วกบคือปู่ผมจะเรียกผมว่าไอ้กบชื่อแรกที่พ่อแม่ตั้งให้ชื่อว่าแสนเพราะว่าพ่อผมชื่อหมื่นเลยตั้งลูกชื่อว่าแสนแต่พอเปลี่ยนไปอยู่เขาเลยเรียกไอ้นายไอ้นายเลยมันเป็นปัจจุบันนี้คือชื่อนาย
ไอไม่เคยรู้มากกว่า
ต่อไปค่ะชื่อคนในครอบครัวโค้ชนายมีใครบ้างคะ ชื่อจริงนะ
ชื่อจริงนะชื่อจริงนะ
สันเพชร
สันเพชรอะไรตอบนามสกุลด้วย
เพิ่มขุนทศ
แล้วใครอีก
ศรีจันทร์เพิ่มขุนทศ
แล้วใครอีก
เพชรพิสุทธิ์เพิ่มขุนทศพอแล้ว
แล้วใครอีก
ทศพรเพิ่มขุนทศ
แล้วใครอีก
เอาก็มีสี่คนน่ะ
ตอบไม่ถูกนะติ๊กตอกติ๊กตอก
ปรมาทานเพิ่มขุนทศ
โอเค ตอบถูกก็ดีได้ไหมเป็น 2,000 บาทเพราะว่า
เอาแล้วไงล่ะ
ไอ้ไม่ได้ใช้นามสกุลเพิ่มขุนทศไม่ได้อยู่ในครอบครัว
ก็บอกว่าคนอยู่ในครอบครัวไง
ก็คนในครอบครัวที่ต้องใช้นามสกุลเดียวกันเพราะลูกผมมาใช้นามสกุลผมคือคนในครอบครัวผมนี่คือไม่ได้ใช้นามสกุลผม
กติกาคนขี้โกงเลยอ่ะ
ไม่ได้ขี้โกงถูกไหมคนในครอบครัวต้องใช้นามสกุลเดียวกันหมดนะไม่ได้ครอบครัวเดียวกันคุณเด็กนอกคอกไปก็นี่นะครับเมียผมตอบได้หมดคือ 2,000 บาทโอเคคือตอบถูกตอบผิดบ้างบางอันก็คำตอบมันไม่ถูกไงก็ยกให้เฉยหรอก
เอา
มีคำถามโบนัสไหม
มีคำถามโบนัสอ่ะ
คิดตอนนี้เลยแล้วได้รางวัลเออ
ที่ตอนนี้เลยคำถามโบนัสอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
ต้องมีคำตอบไว้ด้วยนะ
เออ
ต่อยมวยครั้งแรกชื่ออะไรมีคำตอบ
รู้ได้ไง
ตอบถูกไหม1 2 3 4 5 6
อย่าเพิ่ง แต่มวยครั้งแรกเหรอ
7 ชื่ออะไร
ชื่อสิบหมื่น
ไม่ใช่นะจ๊ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่โอเคเมียผมตอบแล้วชื่อสิบหมื่นชื่อสิบหมื่นคือคู่ชกผมครั้งแรกที่ผมต่อยด้วยชื่อสิบหมื่นแล้วผมชื่อรู้ชื่ออะไรแสนชัยลูกบัวกระชอคือลูกบัวกระชอนี่คือบ้านกระชาวคือย่อไปไงต่อยวันสงกรานต์ด้วยดวงก็เตะท้องนอกยกสามมีอันนึงอ่ะแต่เมียไม่น่ารู้ทะเบียนรถพ่อทะเบียนอะไร
กูถามไปมั่วเว้ย
มั่วอะไรโทรไปถามพ่อไม่ได้
นายจำได้ไหม นั่นแล้วป้ายทะเบียนรถตัวเองอะไร
จำได้งอยอ
มอเตอร์ไซค์ล่ะ
มอเตอร์ไซค์ไม่รู้ไม่ได้คำนั้นแล้วโอเคคลิปนี้จบไปเมียผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมเลย
ก็ถามตัวเองยังไม่รู้อ่ะ
โอเค โอเคมันก็มีคำถามแบบเพื่อเกิดมาง่ายๆเมียผมก็จะได้ตังค์ไงโอเคแล้วถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด sub แล้วกดแชร์และอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเมียคอมเมนต์ลงเลยครับตอนนี้เอาตังค์ไปกินแค่
น้ำตาจะไหล
2,000 บาทโอเคไปก่อนครับบ๊ายบาย